Snob Adventure The Lesson ตอนตัวเลขที่หายไปของการบวก 200 ปีก่อนที่พวกเซโนจะเกิด ณ ประเทศแห่งหนึ่ง ปราสาทของโชกุน มีอะไรให้โนสึรับใช้ขอรับท่านโชกุน โอ้กำลังรอเจ้าอยู่พอดี โนสึสนอบนินจาสายลับของท่านโชกุน ข้าได้ข่าวว่าพวกโจรมีแผนจะวางระเบิดในเมืองของเราน่ะสิ เจ้าช่วยไปตรวจสอบหน่อยนะ ได้ขอรับ ข้าจะไปสืบมาให้ได้ ภารกิจครั้งนี้อันตรายนะ ระวังตัวด้วยล่ะ ข้าน้อยจะทำเต็มที่ขอรับ ดีมาก เมืองราเมน เมืองหลวงของประเทศนี้ ว่าไงคิริสึได้ข่าวมาไหม มีสิ พวกโจรจะวางระเบิดจริงๆ เพื่อนๆของข้าได้ยินมาว่า พวกโจรจะวางระเบิดตรงที่มีถนนมาตัดกันเป็น6แยกนะ โอ้ ขอกางแผนที่หน่อยนะ โอ้ เจอแล้ว มีอยู่จุดเดียวด้วยนะนี่ โชคดีนะที่มีจุดเดียว ไม่งั้น นายต้องไปหาอะไรที่เลยล่ะ เด็กๆ ลองดูในแผนที่แล้วคิดดูสิว่า จุดไหนเป็นจุดที่คนร้ายจะวางระเบิด จุดไหนกันแน่นะ ไปลุยกันเลย อีก1 ชั่วโมงจะได้เวลาแล้ว เฮ้ย ดูให้ดีนะ อย่าให้ใครเข้ามาล่ะ 1 ชั่วโมงเท่ากับ60 นาที 1 ชั่วโมงคืออะไร เด็กๆลองไปดูกันนะครับ ในนาฬิกาเนี่ยมันจะมีเข็มชั่วโมงกับเข็มนาที เข็มชั่วโมงก็คือเข็มสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เป็นเข็มสั้นใช้บอกนาฬิกา ส่วนเข็มยาวคือเข็มสีแดงเนี่ยนะครับ ใช้บอกนาที 1 ชั่วโมง เท่ากับ 60 นาที ก็คือถ้าเกิด เข็มสั้นเคลื่อนจากเลข 1 ไปถึงเลข 2 เนี่ย มันจะผ่านไป 1 ชั่วโมง จากเลข 2 ไปเลข 3 ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมง ก็คือนะครับ ก็คือการที่เข็มสั้นเนี่ย มันเคลื่อนไป 1 ช่องนั่นเองคือ 1 ชั่วโมง แต่เข็มสั้นจะเคลื่อนไป 1 ช่องเนี่ย นะ เข็มยาวจะต้องเดินครบ 60 นาทีก่อน หรือเดินครบ 1 รอบก่อน เข็มสั้นถึงจะเคลื่อนไป 1 ช่อง นะครับ หรือเคลื่อนไป 1 ตัวเลข อ้าว เรามาดูกันเลยครับว่ามันเป็นอย่างไร ดูที่เข็มยาวนะครับ เข็มยาวเคลื่อนที่จากเลข 12 ไปเลข 1 เท่ากับ 5 นาที 1 ช่องเท่ากับ 5 นาทีนะครับ เคลื่อนที่ไปหาเลข 2 ก็คือ 10 นาที ไปเลข 3 ก็คือ 15 นาที เลข 4 20 นาที เลข 5 25 นาที เหมือนกับท่องแม่ 5 นะครับ เด็กๆ สูตรคูณแม่ 5 เลข 6 30 นาที เลข 7 35 นาที เลข 8 40 นาที เลข 9 45 นาที เลข 10 50 นาที เลข 11 55 นาที และ ครบ 1 รอบเลข 12 ก็คือ 60 นาที ก็คือเท่ากับ 1 ชั่วโมงนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตว่าเมื่อกี้เข็มสั้นอยู่ที่เลข 1 ตอนนี้เคลื่อนมาที่เลข 2 แล้ว ก็คือครบ 1 ชั่วโมงแล้วนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความหมายของ60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนั่นเองนะครับ
เฮ้ย เอ๊ะ ใครนะ
เฮ้ย ผม เอ้าหัวหน้า
โอ้ย
เฮ้ยหลับไปก่อนนะเพื่อน ที่นี่ใช่ไหมคิริสึ
ที่นั่นล่ะ มีระเบิดอยู่ข้างใน
นั่นเหรอระเบิด
ใช่ใช่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยใครกันน่ะ
ฉันชื่อไอซัง เป็นนักประดิษฐ์ พวกโจรอ่ะ มันขโมยระเบิดที่ฉันสร้างมา เอาไว้ที่นี่ ระเบิดอยู่ประตูอยู่ในตู้ด้านหลังไงล่ะ ฉันตั้งระเบิด แต่ว่าในระเบิดนั่นน่ะ มันจะต้องใส่รหัสเปิดประตูด้านหลังไว้ด้วยนะ ต้องใส่รหัสให้ถูกต้อง มันจะเกี่ยวข้องกับการบวกเลขน่ะ นี่ไง ต้องหาตัวเลขที่หายไป เจ้ารู้ดีกว่าใครอ่ะ ข้าจะแก้มัดให้เจ้านะ แล้วเจ้าก็ถอดรหัสให้ข้า ดีไหม ไม่ได้หรอก ข้าสายตาไม่ดี ปกติต้องใส่แว่นถึงจะมองเห็น แต่พวกโจรมันเอาแว่นของฉันไปนะตอนนี้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
งั้นเจ้าก็บอกวิธีถอดรหัสให้ข้ารู้ ข้าจะถอดเอง
อ้าวฉันจะใบ้ให้นายแล้วกันนะ หลักการก็คือว่า ถ้านายบวกเลขเป็นก็ทำได้แล้ว เช่น อะไร2บวก10อะไรได้58นายก็ดูที่หลักหน่วยก่อน2บวกอะไรเป็น8ล่ะ ก็คือ6ถูกไหม ถ้านายบวกเลขคล่องนายจะจำได้นายจะรู้ถ้าไม่เป็นนายก็นับนิ้วเอา2บวกอะไรได้8นายก็นับต่อไป2ละ3 4 5 6 7 8ก็คือเพิ่มอีก6ส่วนหลัก10อะไรบวก1ได้5ล่ะ มันก็คือ4นั่นเอง สรุปนายก็ต้องไปใส่เลข4กับเลข6มันก็คือ42บวก16ได้58นั่นเอง หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้านายเจอแบบนี้ อะไร2บวก1อะไรได้60ถูกไหม อันนี้ก็คือนายต้องดูหลักหน่วยเหมือนเดิม2บวกอะไรแล้วเหลือ0น่ะน้อยลงมาเป็น0มันไม่มีหรอก แสดงว่าตรงนี้มันไม่ใช่0ธรรมดาหรอกมันต้องเป็น10มันต้องมีการทด1 2บวกอะไรแล้วได้10ล่ะ นายลองคิดสิ มันก็คือ8นะ2บวก8ได้10ใส่0ทด1แล้วตรงนี้ล่ะหลัก10ใส่อะไร1บวกกับ1ได้2แล้วนะ2บวกอะไรได้6ล่ะ2ก็ต้องบวกอีก4ถูกไหม มันก็คือ42บวก18นั่นเองได้60นายลองตรวจคำตอบดูอีกทีก็ได้2บวก8เป็น10ใส่0ทด1 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6ถูกไหม มาดูอีกเอาตัวอย่างหนึ่ง อ้าว8บวกอะไรแล้วตรงนี้หลักหน่วยต้องลงท้ายด้วยเลข4 8บวกอะไรแล้วน้อยลงมาเหลือ4มันไม่มีหรอก แสดงว่ามันจะต้องมีการทด1เป็น14ไงล่ะ ใช่ไหม8บวกอะไรได้14 8ก็ต้องบวก6ตรงนี้ก็ใส่6ที่หลักหน่วยเป็น14ทด1 1บวก1เป็น2 2บวกอะไรได้6ก็คือ4ไงล่ะ มันก็คือ48บวกกับ16นั่นเองได้64นายเข้าใจไหมล่ะนี่แหละวิธีคิด
ก็พอเข้าใจนะ
และฉันจะบอกนิดหนึ่ง นายจะถอดรหัสนายต้องไปดูตรงที่มันมีผลลัพธ์ให้เห็นก่อน เช่นตรง80นี่ไง นายต้องทำตรงนี้ก่อน40อะไรบวกอะไร2ได้80อันเนี้ยนายจะทำได้ก่อน ส่วนอันที่มันไม่มีตัวเลขเป็นผลลัพธ์เช่นตรงเนี้ย5เนี่ย อะไร7บวก10อะไรแล้วได้อะไร5เนี่ย นายยังทำไม่ได้นะ นายต้องไปทำทีหลัง ลองทำดูแล้วกันนะ
น้องๆลองคิดดูสิครับว่า จะต้องเติมเลขใดลงไปบ้าง จึงได้ผลบวกที่ถูกต้อง ดูการ์ตูนเสร็จแล้วอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะครับเด็กๆ